บ่าวแจ๊บจะพาทุกคนมาดูเมกะโปรเจกต์ โปรเจกต์ยักษ์นะครับทุกคน โอ้ ทุกคนเบิ่งเนาะ ก็มีคนบ้านบ่าวแจ๊บมักเว้าคือกันนะว่า เวลาบ่าวแจ๊บถ่ายคลิปวิดีโอไปให้เบิ่งเนาะ มีบางคนก็เว้าว่า บ้านเฮาเกิดอีก 10 ชาติ บ่ฮู้เฮาสิได้แบบนี้หรือบ่ อันนี้ท้ายๆของวันนี้แล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็ถ่ายเก็บไว้ อาจจะไปอัปโหลดในวันถัดไปเนาะทุกคนเนาะ ถือว่าให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกัน ประเทศเพิ่นนี่กะเจริญอยู่แล้ว ศิวิไลซ์อยู่แล้ว อาจจะมีการต่อยอดเนาะ แต่ ณ ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดของเพิ่นเองโลด เห็นบ่ นี่คือประเทศไทย คือมันสมองของคนไทยเนาะ ที่บ่าวแจ๊บเองยอมรับมาโดยตลอดนะทุกคน โอ้โห โปรเจกต์ยักษ์ครับทุกคน
มหาโปรเจกต์
มหาโปรเจกต์ อภิมหาโปรเจกต์ครับผม นี่ครับ สวัสดีนะครับทุกคน เอามาฝากอีกคลิปวิดีโอหนึ่งครับทุกคน นี่โห
งามอีหยัง อาจารย์บอกว่าเฮามาตอนนั้นคือว่ายังบ่ได้แบบนี้เด้เนาะ
ยังไม่ก้าวหน้าขนาดนี้ จะมี อันนี้เหมือนจะเป็นสถานีนะ
สถานีสระบุรี
ใช่ครับ จะเป็นช่องสองชั้นสามชั้นเลยนะ
โอ้ น่าจะเป็นสถานีตรงศาลากลางเนาะ ศาลากลางประมาณนี้เนาะ
นี่จะเป็นศูนย์ราชการฝั่งนี้ อันนี้จะเป็นสถานีใหญ่เลย
ครับ
นะ
เดินได้ เดินได้
เมกะโปรเจกต์ โอ้โห ทุกคนเลย นี่
อะไร
โอ้ เดี๋ยวบ่าวแจ๊บจะลงไปถ่ายให้เบิ่ง ทุกคนเอ้ย เนี่ย
แต่ไม่ใช่น้ำแข็งนะ
โอ้ ประติมากรรมถนนครับ
นี่แหละคือรถไฟความเร็วสูง
ประติมากรรม
อันนี้บ่าวสงสัยว่ารถไฟความเร็วสูง
งานก่อสร้าง
ถ้าเกิดวิ่งแบบว่าสถานีใกล้จะสามารถใช้ความเร็วได้ไหม อย่าเข้าไปใกล้ๆ
โอ้
เราจอดชิดซ้ายก่อน
ชิดซ้าย
รอบก่อนเราจอดตรงกลาง เราดูว่าเรา
โอ้
เบียดไป
ประติมากรรมครับทุกคน
โอเคทุกคน ติดตาม
บ่าวแจ๊บจะพาทุกคนมาดูเมกะโปรเจกต์ โปรเจกต์ยักษ์นะครับทุกคน โอ้ ทุกคนเบิ่งเนาะ รถไฟความเร็วสูง แล้วเฮาเบิ่งสิ่งที่เพิ่นเอามาประกอบกันทุกคนนี่ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าหยังเนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะ นี่เห็นบ่ ตรงนั้นก็มีคนเดิน น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่บ่ หรือบ่แม่น บ่ฮู้กันเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าสิ่งที่เพิ่นเอามาประกอบใส่กันเนี่ย โอ้โห ทุกคน โอ้ เพิ่นคิดได้จั่งใดเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นคิด เพิ่นประดิษฐ์ เพิ่นสร้างมาได้จั่งใดเนาะทุกคนเนาะ นี่ พี่น้องเอ้ย งบประมาณบ่รู้เท่าใดต่อเท่าใดเนาะทุกคน แต่อยากให้ทุกคนได้เห็นนำกัน ว่ายิ่งใหญ่ขนาดใดทุกคน โอ้ย พุ้นนะ ทุกคนเนาะ ที่สำคัญเนาะทุกคนเนาะ มีรถไฟฟ้า ก็มีรถไฟนะครับผม ก็มีรถไฟนี่ฮะ รถไฟรถรางเนาะนี่ โอ้โหเห็นหมดทุกคน ตรงนี้ก็ ทุกคน นี่ ป๊าดโธ่ อ้าวทุกคน ขอเดินขึ้นมาตรงนี้ เห็นพี่คนนั้นเขาเดินขึ้นมาเนาะ โอ้ทุกคนนี่ อันนี้บ่ฮู้เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะทุกคนเนาะบ่ฮู้เพิ่นเฮ็ดหยังตรงนี้ ว้าวหรือเพิ่นจะเฮ็ดเป็นสถานีรถไฟตรงนี้บ่ บ่ฮู้คือกันนะทุกคนแต่ ที่อยากให้ทุกคนเบิ่งก็คือความยิ่งใหญ่ความอลังการสิ่งที่เพิ่นสร้างนะตอนนี้โอ้ทุกคน ตอม่อหนึ่งเสาหนึ่งนี่ว้าว ฝั่งนู้นก็นู่น เต็มอยู่เลย เบิ่งเลยทุกคนแพนกล้องไปฟ้า โอ้ทุกคนนี่ แหละเนาะ โครงการแต่ละโครงการของประเทศไทยคือว่าหลายโครงการขนาดเนาะในการก่อสร้างถนนหนทางพร้อมเลยก็ ทางด่วนแล้วก็รถไฟความเร็วสูงเนาะทุกคนเนาะรถไฟฟ้าโอ้ทุกคน ถือว่า บ่าวแจ๊บเคยเบิ่งเคยอ่านคลิปเนาะเคยอ่านคอมเมนต์ของ FC เพิ่นคอมเมนต์มาบอกเนาะทุกคนในเรื่องของการลงทุนเนาะทุกคน เพิ่นลงทุนนี่เพิ่น จะบ่ได้ไปกู้จากต่างประเทศเนาะเพิ่นจะกู้ในประเทศไทยถ้าหากกู้ก็เป็นเอกชนลงทุนบ่หรือว่า เป็นการลงทุนของรัฐ หรือหยังก็แล้วแต่เนาะทุกคนเพิ่นบ่ได้ไปกู้จากต่างประเทศเพิ่นใช้เงินงบประมาณภาษีของประชาชนเพิ่นพร้อมเนาะ ในการมาสร้างสาพัฒนาประเทศเพิ่น เฮ็ดให้ประเทศเพิ่นมีความ เจริญรุ่งเรืองศรีวิไลเนาะทุกคนเนาะ ไผเห็นก็ทึ่งไผเห็นก็ว้าวทุกคนเนาะ นี่แหละ โครงสร้างพื้นฐาน โอ้โหของประเทศไทยเนาะ บ่แม่นโครงสร้างพัฒนาเขาติบ่แม่นแนวนั้นเด้ทุกคนเอ้ย แต่เพิ่นพัฒนาจริงๆเพิ่น ก้าวหน้าเพิ่นก้าวล้ำเพิ่นนำสมัยเทคโนโลยีในการ เฮ็ดในการก่อสร้างนี่เครื่องมือต่างๆอุปกรณ์ต่างๆโอ้บ่าวแจ๊บก็ยอมเลยว่ะเพิ่นคิดเพิ่นค้นได้จังไดเนาะทุกคนเนาะอุ้ย บ่าวโบบอกเหมือนประติมากรรม นี่แหละทุกคน ก็มีคนบ้านบ่าวแจ๊บมักเว้าคือกันนะว่า พอเวลาบ่าวแจ๊บถ่ายคลิปวิดีโอไปให้เบิ่งเนาะ มีบางคนก็เว้าว่า บ้านเฮาเกิดอีก 10 ชาติ บ่ฮู้เฮาสิได้แบบนี้หรือบ่ อันนี้หลายคนก็เห็น ณ ตอนนี้คือเกิดการยอมรับนะทุกคนว่า โอ้ ประเทศไทยไปไกลจนว่าคนลาวที่มักเบียดมักแซะ ก็อาจจะบ่กล้าขิงเลยก็ได้นะบางคน แต่บางคนก็อาจจะยังมี แต่ว่าก็น้อยนะ บ่าวแจ๊บเองคิดว่าน้อยเนาะ พวกที่ยังขิงอยู่ก็หน้าด้านหน้ามึนไปก็บ่ว่ากันเนาะ แต่คนที่เขาเห็นเขาฮู้แล้ว นี่แหละทุกคน อันนี้อยู่สระบุรีเนาะทุกคนเนาะ อยู่สระบุรี ได้แสดงให้ทุกคนเห็นแล้วว่า ประเทศที่เพิ่นบ่โม้บ่คุยนี่ เพิ่นเฮ็ดเลยนี่ เพิ่นปฏิบัติเลย ผลงานนะ ที่จะเป็นสิ่งที่ฟ้องเนาะทุกคน สู่สายตาของคนที่ได้เบิ่งได้เห็นเนาะ สำหรับคนที่ขี้โม้เนาะ ก็มีคนที่เพิ่นมี เขาเอิ้นหยัง มีความฮู้ความสามารถมาบอกไว้แบบนี้ว่า อย่าไปสนใจว่าพวกเขาจะพูดอะไร อย่าไปสนใจว่าพวกเขาจะคุยจะโม้โอ้อวดเนาะ จะคุยจะโม้จะโอ้อวดอันใดออกมา แต่จงสนใจในผลงาน ในสิ่งที่พวกเขาทำ แล้วมันเกิดมีผลงานจริงๆ นั่นแหละคำตอบ ถ้าพวกที่คุยแล้วไม่มีผลงาน นั่นคุณก็ได้คำตอบอยู่แล้วว่า คนไม่จริงเนาะ ถ้าคนจริงต้องแบบนี้ ไม่พูดอะไรเลย ทำอย่างเดียว แล้วผลงานนี่แหละครับ ฟ้องให้ทุกคนได้เห็น ให้ทุกคนได้รับรู้ เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์นี่ โอ้ย เพิ่นคิดเพิ่นสร้างเลยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งดู เรียงรายไกลสุดลูกหูลูกตาเนาะ แน่นอนล่ะทุกคนเอ้ย นี่ พระอาทิตย์ยอแสงกระทบใส่ตรงนั้นพอดี <laughs> งามบ่ทุกคน โอ้ นะ นี่เป็นประติมากรรมภาพวาดเด้ทุกคน ที่บ่าวแจ๊บจะนำมาเสนอให้ทุกคนได้เห็นเนาะ โอ้ ทุกคนเนาะ นี่ ส่วนคลิปนี้เนาะ บ่าวแจ๊บน่าจะเป็นคลิปวิดีโอคลิปท้ายๆของวันนี้แล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็ถ่ายเก็บไว้ อาจจะไปอัปโหลดในวันถัดไปเนาะทุกคนเนาะ ถือว่าให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกัน และก็นี่คือ เอิ้นคำว่าความว่าคืบหน้าก็ได้เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าตอนนั้นบ่าวโบ้กับบ่าวต้นมา เพิ่นว่ายังบ่ทันได้ ตอม่อบ่ทันได้ขึ้นซ้ำตรงนี้เนาะ แล้วก็ผ่านไปบ่กี่เดือนก็ลุล่วงมาขนาดนี้ ผลงานถือว่าประจักษ์ต่อตาของทุกคนได้ขนาดนี้เนาะทุกคนเนาะ ถ้าคนที่ชอบขิงนี่ก็บ่ฮู้สิเอาหยังมาขิงเพิ่นเนาะ <laughs> หรือว่าคนเหล่านั้นเขาอาจจะยังมีมุก มีมึน มีความหน้าด้านเอามาขิงได้เนาะ ก็บ่ฮู้กันนะ คือบ่าวแจ๊บอยากให้ทุกคนยอมรับมากกว่าเนาะ ยอมรับความจริงที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่เฮาเห็น และก็เว้าด้วยความจริง มันน่าสิเป็นเรื่องที่น่าฟัง การชื่นชมผู้อื่นนี่บ่แม่นเฮ็ดให้เฮาย่ำแย่หรือว่าต่ำลงนะ การชื่นชมผู้อื่นและยอมรับความจริงเนาะ เฮ็ดให้เฮานี่อยากพัฒนาตัวเอง อยากก้าวหน้า อยากมีเหมือนเพิ่น อยากได้เหมือนเพิ่นเนาะ มันจะช้าจะไว แต่ตั้งใจ วันหนึ่งก็เดินตามเพิ่นได้คือกันนะ แต่อาจจะบ่ทันแหละเนาะ เพิ่นเดินไวกว่า แต่อย่าลืมว่าทุกก้าวที่เพิ่นเดิน ถ้าเฮาเฮียนฮู้ เฮาอาจจะ เพิ่นเดิน 10 ก้าว เฮาอาจจะก้าวหนึ่งนี่ แต่เฮาอาจจะบ่ผิดพลาดนะเนาะ ดีกว่าเฮาไปลองผิดลองถูกกับที่อื่นที่เฮาบ่คุ้นเคยเนาะทุกคน และก็รถไฟสายนี้ไปเชื่อมจอดที่โคราชบ่ทุกคน มี FC บอกว่าอาจจะถึงหนองคายเลยเด้ รถไฟสายนี้วันหนึ่งอาจจะเชื่อมจอดฮอดหนองคายเลยเด้ โอ้ นั่นก็ถือว่าเป็นสุดยอดของ project เลยนะทุกคน และอีกอย่างเพิ่นเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เนาะทุกคน ถ้าว่าเพิ่น
บ่าวแจ๊บเพิ่น
เฮ็ดอันใดก็แล้วแต่ เพิ่นจะต้องเฮ็ดด้วยตัวเพิ่นเองเด้ ถ้าให้วิศวกรชาติอื่นมาเฮ็ดให้ จะต้องถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับบุคลากรของเพิ่นนะ มาเฮ็ดเอง พัฒนาเอง เพิ่นจะบ่เป็นการให้ชาติอื่นมาลงทุนแล้วก็เฮ็ดเอง แล้วก็เอาแค่ผลกำไรกลับออกไปเด็ดขาดเนาะ แน่นอน เพิ่นมีอัตราต่อรองตั้งมากมาย เพราะว่าในประเทศไทยนี่หอมหวนอยู่แล้วกับการลงทุนของชาวต่างชาติเนาะทุกคนเนาะ แม้กระทั่งประเทศจีนเองก็จ้องตาเป็นมันเนาะทุกคน อยากจะเชื่อมรถไฟความเร็วสูงมาสู่ประเทศไทยอย่างเต็มที่แหละทุกคนเนาะ เต็มพิกัดแหละเนาะ เพิ่นก็อยากให้ไปถึงโดยเร็วโดยด่วนเนาะ เพราะว่าเพิ่นเห็นแน่นอนแหละ ถึงผลประโยชน์ต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้นเนาะทุกคน เพราะว่าแผ่นดินไทยแผ่นดินทองนี่ ถือว่าไผก็อยากจะมาลงทุนนะทุกคน เพียงแต่ว่าเจ้าบ่ได้เข้ามาง่ายๆ เพราะว่าคนไทยเพิ่นคัดสรร และก็เพิ่นต้องให้ ประเทศเพิ่นนี่ได้รับผลประโยชน์ที่บ่เสียเปรียบเนาะทุกคนเนาะ บ่แม่นว่าเพิ่นอยากได้จนแบบออกหน้าออกตา เพราะว่าประเทศเพิ่นนี่กะเจริญอยู่แล้ว ศิวิไลซ์อยู่แล้ว อาจจะมีการต่อยอดเนาะ แต่ถ้าเกิดการต่อยอดนั่นจะต้องเป็นคนที่เสียเปรียบ เป็นฝ่ายเสียเปรียบเนาะ ให้ผู้อื่นมาเอาเปรียบ นั่นเพิ่นบ่โอเคแน่นอน เพิ่นค่อยๆเรียนรู้ซะดีกว่า แต่ ณ ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดของเพิ่นเองโลด เห็นบ่ การเรียนรู้ของเพิ่นก็รวดเร็วอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะ รวดเร็วอยู่แล้ว รวดเร็วแล้วก็ว่องไวเนาะ สรรสร้างขึ้นมานี่แหละ ถือว่าเนรมิตให้เป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูงจากกรุงเทพไปโคราชพริบตาเดียวเนาะทุกคน นี่คือประเทศไทย คือมันสมองของคนไทยเนาะ ที่บ่าวแจ๊บเองยอมรับมาโดยตลอดนะทุกคน คลิปวิดีโอนี้บ่าวแจ๊บก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับทุกคน ให้ทุกคนได้เห็นได้ชมนำกันเนาะทุกคนเนาะ ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการอีหลี ฝากไว้ประมาณนี้ครับทุกคน มื้อนี้บ่าวแจ๊บก็ขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ สบายดีทุกคน